เขาว่ากันว่าห้องครัวเป็นแหล่งรวมพลังความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเชื่อว่าส่งผลถึงสุขภาพและโชคลาภของผู้อาศัยโดยตรงเลยนะ เพราะฉะนั้นห้องครัวเนี่ยควรจัดแบบเรียบง่ายค่ะ และต้องทำความสะอาดได้แบบทุกซอกทุกมุม ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ควรให้ห้องครัวมีความชื้นนะคะ เพราะจะทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราที่เป็นอันตรายมาก ตามเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แม่แนะนำให้ใช้เป็นกระดาษเช็ดทำความสะอาดแบบนี้ ใช้แผ่นเดียวเช็ดมาตั้งนานนะคะ ยังไม่ขาดเลยอะคือเดี๋ยวนี้สกอตเขามีกระดาษเช็ดทำความสะอาดรุ่นลดการสะสมของแบคทีเรียแล้วนะ ใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดได้เลยค่ะ เพราะเนื้อกระดาษเนี่ยเขาเหนียวกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเปียกน้ำ เหมาะสำหรับทำความสะอาดในห้องครัวมาก หลังปีใหม่นี้มาคลีนบ้านให้สะอาดรับสุขอนามัยที่ดีของคนในบ้านกันค่ะ
ต้อน
แล้วห้ามลืมใช้กระดาษเช็ดทำความสะอาดของสกอตรุ่นลดการสะสมของแบคทีเรียกันด้วยนะคะ บ้านสะอาดแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้าเลยนะ